สบายดี เอฟ ซี ฮักแพงกันมาทุกผู้ทุกคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะน้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงเขาไปหาแม่น้องปลาวาฬเนาะมื้อนี้เพราะว่าเขาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแน่เนาะน้องอ้อมก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นหลายมื้อแล้วมีแต่เพิ่นอยากมาเล่นอยู่เรือนน้องอ้อมเนาะน้องอ้อมก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นหลายมื้อแล้วก็ได้ค่ะได้ยินข่าวว่ามีคนจะอันเกาะเฮือนให้เพิ่นอีกเนาะแล้วน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงไปถามว่าไผเป็นคนจะเกาะให้เพิ่นออกอีกเนาะเกาะข้างๆมันออกอีกแล้วน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงไปถามกันเนาะป้ามื้อนี้ก็ฝนตกแต่ว่าก็ตกบ่แห้งปานใดพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปหาแม่น้องปลาวาฬก็ไปกันเลยป้าเนาะน้องอ้อมมามื้อนี้ก็เพิ่นทางอันนี้เป็นเอิดเติดแล้วเนาะมื้อนี้ก็บ่เป็นตาย้านดอกยามเข้าจูดป่าจูดดงกะแต่น้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงมาเบิ่งอู้เพิ่นอัดแล้วเนาะอันนี้อืมมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะลมแฮงโอ้เพิ่นอัดแหละอันนี้อัดมือใดเด้อู้ไม้ไม้เพิ่นสิเอามาเกาะอันนี้บ่เนาะเดี๋ยวน้องออมจะถามอันแม่น้องปลาวาฬเนาะนี่หน่อไม้แล้วก็อู้อันนี้ไม้อิหยังนี่ไม้อัดทวนอันนั้นเนาะอันนี้กลับมาแป้นเดี๋ยวน้องออมจะถามพ่อแม่ปะแม่น้องปลาวาฬเนาะว่าไผเป็นคนซื้อเขามาให้เนาะสบายดีแม่น้องปลาวาฬโอ้ป้าแต่งตัวสิไปใช้อันนี้คือว่าเนาะอ๋อทางป่าในนี้โอ้อันนี้ไม่ก่อนเนาะยานบ่ได้ยิน
ทางป่านี่
โอ้ ทางป่า
นี่
อันนี้จะทางป่าทางบ่อหน้าเช่าแล้วบ่ไข่ฮะ
เศร้าแล้ว
โอ้ไม่นี่ชื่อเขามาตั้งแต่เมื่อได้อันนี้
ไม่เพิ่นเอามาให้วานนี่แม่แม่หักเพิ่นเอาให้วาน
อ๋อ ทางผู้ใหญ่เพิ่นอันชื่อเขามาให้
โดย
เพิ่นชื่อเขามาให้ทางใดเด้อันนี้ทางเขาบาวต้าเปล่า
ทาง โดย
อ๋อเนาะ
ทางบ่อต้า
ทางบาวต้าไม่อันนี้ก็ทางบาวต้าเปิดบ่
โดย
อ๋อทางบาวต้าเนาะก็ดี
โดย
เพิ่นจะเกาะทางข้างนี้ออกมาอีก
เพราะสามเสา
อ๋อเกาะสามเสาตัวนี้ออกมา
โดย
อืม
แล้วถามพร้อม
แล้วเงินวางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ตอนนั้นเอาไปซื้อข้าวบ่ก็ได้ยินว่า
วางคู่ ซื้อซื้อข้าวสอบหนึ่งแล้วก็ซื้อกินแน่แล้วก็ให้เพิ่นไปซื้อยาแน่เด้
โอ้
ไปหาหมอมาแน่
ซื้อข้าวสอบหนึ่งก็ซื้อข้าวเอาไว้กินนำหั้นแหละเนาะ
โดยซื้อข้าวแน่
อืมมื้อนี้ก็สิไปทางป่าอันนี้
ทางป่านี่นี่
อ๋อทางตั้งแต่มื้อใดอันนี้คือว่าเป็นแปลนทั่วบ่ล่ะ
ไฟใหม่แต่หลายมือแล้วก็เลย เขาเจ้าจ้างเลยทางนั่นนี่
อ๋อไผไหม้ อ๋อไฟมือไฟไหม้อ้อยฮะบ่แล้วมันลามมาฮอดพี่บ่
โดย ไผไหม้อ้อยแล้วก็ไหม้มานี่
โอ้
เขาเจ้าจ้างทางนี่แหละ
อืม เนาะ
ไปหาหมอแน่เศร้าแน่แล้วก็ซื้อข้าวไว้น้ำจงไว้ซื้อกินน้ำมื้อนี้ก็ไปซักยาปลาวาฬน้ำปลาวาฬไข่โต
อ๋อ โอ้พ่อเศร้าประวานไข่โตบัดนี้
ให้แม่เพิ่นเอา โดย ไข่คืนนี่ก็ไข่
พ่อเศร้าลูกก็ไข่โตโอ้ชัดก็คักเนาะบัดนี้
สงสัย เป็นน้ำกินน้ำบ่ว่าจัก
อ๋อกินแล้วน้ำบ่
ยัน ยันไปซื้อเอาอยู่
พ่อยังบ่ได้เอาลงบ่ท่อ
โทษนะ ถ้าเพิ่นว่างก่อน คนที่สิมาซอยนะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นยังบ่ว่าง
เพิ่นยังมันทางนั้นก็ยังไข่ว่ะเมื่อยทางนั้นก็ได้
โอ้ยังไข่
ทางที่สิมาซอยน่ะก็ไข่อีก
<laughs> ไข่
เด้อ
มีแต่คนเป็นไข่นะช่วงนี้
มีแต่คนเป็นไข่ อันปลาวาฬก็ไข่คืนนี่คือนั่นให้แม่น้องอ้อมพาไปซักยาว่ะ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็
ไข่
ไข่ไข่บดสามบดสี่นะบดกูคนนี่แหละ
ไข่เออคันได้ไข่อะไข่เบิดเฮือน <laughs>
เงินที่เพิ่น โดยเงินที่เพิ่นฝากมาให้ก็หาหมอแน่ซื้อข้าวแน่แหละ
โอ้เพิ่นสิเกาะออกมาเกาะออกไปกว้างส่ำใดอันนี้
แล้ววางไม้ตอกนี่อ่ะ
เพราะว่าไม้แบบ
วางไม้ตอก
อ๋อ วางไม้ตอกอันนี้
โดย
นี่ๆๆ
พอสำสังกะสีและสังกะสีเก่าอันนี้
เพราะว่า อ๋อสังกะสียังยังอยู่เนาะ
สังกะสีอันตูบลุ่มเด้
โอ้
ที่เอามาแต่ตูบน่ะ
สังกะสีตกลุ่มแต่ว่าก็เพิ่นก็ซื้อไม้แป้นกับ ไม้สินมาให้
กับไม้เส้นมาให้โดยกับไม้อันนี้นะ
โอ้ปาดนี้ก็ได้ อันนี้แหละเนาะ
โดย
อันนี้ก็ ก็ตัวนี้อันนี้ก็สิได้รื้อออกบ่นี่
บ่เอาลือมาแอมทางนี้
อ๋อ
แล้วก็เอาไปใส่
รื้อเอาตัวนี้บ่นี่ตัวนี้เนาะไม้แอมทางเทิง
ลื้อเอาทางนี้แหละเอาแอมทางในแหละไม้นี้ก็
โอ้เอามาแอมทางใน
เลย เลย
พอมืดมืดได้เด้เนาะสิเอาลงคือว่าฝนก็ตกดุอยู่ช่วงนี้
เพิ่น เพิ่นเศร้าไข่พู้นแหล้ว
อ๋อเช้าไข่เนาะน้องอ้อมก็ปรับกล้องมาทางนี้ก่อน
เพราะ อืม
พอยืนแล้วมันสิสั่น
อืม
เป็นไงให้เพิ่นเช้าไข่ก่อนอู้
ไข่ยังไข่กันหลายคนประวานกับมาแรกจักสิได้นอนบ่ลิ้นลิ้นอยู่มันจะไข่และถ่ายท้อง
อ๋อ
ว่าสิ
ไข่แล้วก็ถ่ายท้องนำแบบนี้ อืมอืม แล้วมื้อใดเพิ่นเอาลงกันเลย
เอาลงสิบอกดอก
บอกน้องอ้อมนำเนาะน้องอ้อมก็สิได้มาเบิ่งนำ
โดย โดย
หั้นแหละ คือว่าสิเอาท่อสองท่อไว้เฮ็ดห้องน้ำบ่
จักพังเบิ่งมันสิลงอันนี้บ่ว่าอัน มันบ่มีได้มันแปลนบ่แล้วจักสิไปอันนี้ใส่ๆเนาะมันบ่มีบ่อนไปเข้าป่า
โอ้ มันบ่มีบ่อน
ก็เลยสิขุดเอาเองนั่นแหละ
สิเฮ็ดห้องน้ำ
แบ่งเอาอ่ะ
โอ้แบบ เอาเอา
ขุดเอา
ผ้ากระจาดบ่แอมหรือสิเอาบล็อกแอมเฮ็ดห้องน้ำ
บ่ได้เอาบล็อกแล้วก็ซื้อแต่หัวใส่แล้วก็ ก็แอมแล้วแหละ
แบบเอา เอาเอาเป็น ซื้อผ้ากระจาดมาจักสี่แผ่นก็เหลือแล้ว
พัก กระจัดเก่าก็อ้อมได้
อืม
อ้อมเอา พอมันแปลนเบิดแล้วเนาะโอ้โห
บ่มุงก็ได้เนาะ บ่มุงก็ได้เนาะเราเฮ็ดแบบบ่มุงก็ได้เนาะ
เออมีในมุ้งก็จะมุ้ง
เนาะ
มัน
แบบ อยากเฮ็ดห้องน้ำเอาลงสองท่อ
โอ้พังมาว่า แต่ว่าสิเอาลงเบิดหรือยังเอาลงบ่เบิดบ่ฮู้เพราะว่าถามพ่อประวานก่อนว่าเพอเพิ่นว่าลางเทื่อแบ่งเอาเพราะว่ามัน
อ๋อ
บ่มีโถลงห้องน้ำเพราะว่านั่นมันแปลนเบิดเลย
อ๋อบ่มีท่อลงห้องน้ำ อื
ก็เลยว่า
มันแปลนเบิดแล้วก็เลยอยากเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็
ขุดเอาในนี่แหละในไกลกันนี่แหละ
อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคันว่าสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดหม้องใดบัดนี้
พูดแล้วเฮ็ดไกลน้ำสร้างเติบอยู่ดอกพูดแล้วแจพูดแล้ว
โอ้เฮ็ดคันเฮ็ดแล้วเฮ็ดลุ่มน้ำสางนี่นะ
หลุ่มไปพุ่นแล้ว
แบบบ่บ่อยากให้เฮ็ดขึ้นมาทางเทิงพี้นะ
ทางนี้บ่เฮ็ดแล้วทางเฮ็ดหลุ่มไปหันแจไปหันเด้
โอ้เฮ็ดทางลุ่มแจหัวพู้นเนาะ
ขุดสองปอกก็สิบ่นี่ปานใด
สองปอกก็ได้ของน้องอ้อมยังสามปอกโอ้สองปอกก็
สามบ่
อันมันสิน้ำเต็มอยู่ดอกเพราะว่าก็มีแต่
เพราะว่าบ่ได้อาบน้ำใส่หันเด้
บ่ได้มีหลายคนแบบเจ้าก็ อันมีแค่สองสามคนก็มันสิบ่เต็มดอกเนาะ
เพราะมันแปลนเบิดแล้วแน่ไปทางนั้น <laughs> เขาจูดป่าจูดดอนเบิดแล้วเนาะ
อ๋อมันแปลนเบิดแล้วก็เฮ็ดแล้วมันก็สิบ่
เอากันอือ
สองปอกมันก็สินานเต็มอยู่ดอกเพราะว่าสองคน
เออ
เราก็ใช้อาบน้ำได้อยู่ดอกเวลาเราอันนั้นก็มันก็
เฮา สิอาบเฮาก็ บ่อาบน้ำใส่แล้วเฮาบ่ได้เทปูนเทหยังเด้ซะ
อ๋อค่ะ
สิเทซะบ่
หาหาบ่เทปูนก็หาแบบหาไม้มาเรียงไว้ก็ได้แบบนี้
อืม ผามันน่ะจักอันเท่าใดอ้อมบ่น่ะ
โอ้เจ้าบ่เทปูนแล้วเจ้าสิตั้งจั่งใด <laughs>
พังเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ
ก็สิบ่หลายไปดอกอันปูนกระทงหนึ่งน่ะสิพอบ่จักหินก็ขอนำผู้เฒ่า
เออ
ขอนำมันมีเด้ใส่
โอ้หินก็
หิน ขอนำนี้จักหน่อย
เด้อทรายก็มาตักเอาอยู่เรือนน้องออมก็ได้นะ
ทรายหาเอา เออทรายก็อยู่เฮือนน้องอ้อมพอดี
เพราะว่ามันเจือนเบิดแล้วเนาะของทรายก็
หิน หินเอาอยู่นี่ เออแม่นแล้วเอาทรายนำเฮือนน้องอ้อมลืม
เออ
ก็สิซื้อแต่ปูนแหละ
ซื้อแต่ปูนหั้นแหละเนาะ
จักสอบเท่าใดไป
ปูนก็จักสอบสองสอบก็เหลือแล้ว
สอบหนึ่งก็พอแล้ว
โดยสอบ
เอามาเทใส่อันนี้สิเทห้องน้ำสิเท
โดยสอบหนึ่งก็เหลือแล้วเนาะเรา
เออแม่นแหละ แม่นแหละขอทรายน้องอ้อมเลย
เทเด้อ โดย
น้องอ้อมเนาะขอทรายเลยเนาะ
โดยทรายในเรือนหั้นแหละมันอันนั้นเบิดแล้ว
เออ หินก็ขอได้ไม่เท่าจักน้อยเราก็สิให้อยู่ดอก
โดยหินก็ใส่ เราก็ใส่บ่หลายก็ได้คันเราโอ้คันว่าเป็นเทพื้นนี่ก็หลากหลายก็สิฮอดสองรอบแหละสอบหนึ่งนะ
เออ
สอบหนึ่งก็สองรอบ
หินน่ะบ่
บางทีก็บ่ฮอดบางทีก็ใส่ล้อหนึ่งก็ได้คันว่าปูนมันน้อยก็
อือเฮาเทไปพอนี่สิทางเบิ่งสิ ถามพ่อประวานก่อนว่าสิเอาลงเบิดบ่หรือว่าสิเอาไว้เฮ็ดห้องน้ำผมยินแต่พ่อประวานว่าว่าเอาไว้เฮ็ดห้องน้ำแน่ว่ะ
โอ้เอาไว้เฮ็ดห้องน้ำแน่
สองท้อว่ะมันแปลนเบิดแหละแต่กี้มันบ่ทันได้แปลนเนาะมันหกเนาะ
โดยตะกี้ว่ายังหกเนาะก็บ่คิดเด้
อันนี้ก็แปลนหมดแหละอันนี้ก็จักมือเขาก็จูดแล้วนี่ก็ใกล้ๆนั่นแปลนในทางเลย
โอ้เขาสิจูดให้มันแปลนเบิดแล้วเขาสิปลูกมัน
มันแปลนเบิดเลยสิไปทางไหนบัด
เขาสิปลูกมันบ่เขาจึงว่าพากันจูดแล้วก็ถางมัน
เออดินเขาเจ้าก็ปลูกมันเขาเจ้าก็สิ ขายเฮ็ดเฮือนเขาก็เจ้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเขาเจ้าหั้นแล้วนี่
โอ้บัดนี้ก็สิ
แนวดินเขาเบิดแล้วเนาะแถวนี้
ม่วนอยู่ดอกเนาะมันแปลนแล้วแถวนี้
เขาเจ้าขายเบิดแล้วเนาะมันก็แปลนเบิด
อืม เขาเจ้าขายเบิดละ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานคือเฮานี่แหละ
โดยเฮ็ดเรือนใส่เขามาเฮ็ดเรือนปลูกมันใส่แหน่
ดินก็ เออทรายก็ขอนำน้องอ้อมเลย
โอ้ มือมือได้แหละสิเกาะอันนี้ฮะ
พอแล้ว อันอันนี้ก็ยังสิมื้อใดสิเฮ็ดหาเบิ่งก่อน
อ๋อ
ยังไปอันเฮ็ดละครัวไปเฮ็ดหัวอยู่ยังบ่แล้วอยู่
อ๋อไป
เฮ็ดหัวแล้วก็สิเกาะอันนี้บ่หรือสิขุดห้องน้ำก่อนถามมันก่อน
โดย โอ
ถาม้ว่าผู้สิเฮ็ดก่อนแล้วเนาะยังจักว่ายังสิ
บัดนี้ อันเบิ่งผู้เฮ็ดก่อนได้เนาะอันนี้หากะลูกแต่ไข่
<laughs> เบิ่งผู้สิขุดก่อน
หากะลูกแต่ไข่สิเฮ็ดสิไปขุดคุ้มอีกแล้ว
เออ
โอ้ยานไข่ขึ้นอีกบาดนี้
เบิ่งผู้ขุดก่อนขุดก็บ่เลิกปานใดดอก
โอ้ก็บ่ได้เลิกปานใดดอกสองปอกหนึ่งเนาะก็เลยมันสิแข็งหั้นแหละมันก็สิบ่แข็งดอกเนาะเพราะว่าฝน
ห้องน้ำเนาะสองปอกเนาะ แข็งปานใดดอกในหั้นก็อันนั้นอยู่
ฝนตกใส่เด้เนาะ
ทรายก็เอาน้ำอ้อมเลยหินก็เอาน้ำไปเฒ่าล้อหนึ่ง <laughs> ขอลาว
โลโลหนึ่งก็สิพออยู่ดอกเนาะคันว่าสิซื้อมันก็สิกระเทินเนาะบัดนี้
เออก็เชยอยู่ดอกห้องน้ำเราบ่ได้เทว่าเบิดเด้
โอ้เราบ่บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดก่อเฮ็ดเจือๆเนาะเฮ็ดแบบเอาผ้ากระจาดมา
พออยู่ได้ก่อน
มาแอ้มใส่เนาะอืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเนาะที่
อือ ก็เฮ็ดแหล้วเนาะบ่เฮ็ดสิไปอยู่ในไสเนาะ <laughs> เออ
เฮ็ดห้องน้ำแหน่แล้วก็เกาะอันนี้ออกนำแหน่เนาะก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็ยัง
เพราะว่า
ช่วยมาอยู่เนาะก็ยัง
มันก็ช่วยอยู่ก็ยังดีเราก็เฮ็ดไป
แบบน้องอ้อมเฮ็ดให้ได้แต่ผู้ใหญ่เนาะน้องอ้อมเฮ็ดให้เรือนตัวใหญ่แล้วก็มีผู้มาเกาะออกให้เนาะบัดนี้
เออเพิ่นเกาะ เกาะออกให้อีก
ก็แบบค่อยๆเฮ็ดไปแนวนี้หั้นเนาะก็
ค่อยเฮ็ดไปเพิ่นช่วยมาเราก็เฮ็ดไปเฮ็ดได้เนาะ
โดยเพิ่นช่วยมาส่ำนี้ก็เราเฮ็ดไปค่อยๆเฮ็ดไปมันก็
ก็ ช่วยได้คู่คนนั่นแหละเนาะอัน
ได้ โดย
ช่วยมาหลายคนก็เฮ็ดไปนั่นแหละ
อืมสิไปทางป่าบ่บัดนี้ฮะ
โดยสิไปทางไป
โอ้ไปทางป่าในนี้
นี่แหละ
อืมมื้อเช้านี่ก็ทางบ่
ว่าสิพา ทางมื้อเช้านี่ก็จักว่าสิพาปาวานไปซักยาก็บ่จักคิงฮ้อนมื้อเช้า
โอ้เพิ่นเพิ่นเป็นไข้ยังบ่เซาอยู่
เป็นไข้เดี๋ยวแม่น้องอ้อมตื่นก่อนแม่น้องอ้อมอยู่ไส
อ๋ออยู่เรือนหั้นแหละคุณแม่ก็
ไป แล้วเพิ่นว่าว่าสิเอาไว้เฮ็ดห้องน้ำสองปอกหากแต่สิเอาขึ้นให้วิดอันแลใส่ทั้งลุ่มทั้งลุ่มใส่ได้ส่ำใดก็เอาใส่ไว้ทั้งปากมันหั้นนะ
โอ
แต่ทั้งปากน่ะใส่
้ โอ้ทาง
ใส่ให้มันวิดเด็กน้อยหั้นแหละแต่ว่าเราสิใส่บ่เบิด
ใหญ่มันมีเด็กน้อยเนาะแต่ว่าท่อท่อห้าท่อเนาะหกท่อมันสิพอ
บ่พอก็
เดี๋ยวเบิ่งเนาะ
เฮ็ดไปนำ
<laughs> อยากใส่เฮ็ดห้องน้ำนำแหน่เนาะ
อือ มันแปลนเบิดแหละ
ท่อหกท่อสี่ท่อเอาลง
มันแปลนแห้งแหละ
โดยบ่รู้สิไปถ่ายไสได้บัดนี้เนาะคันว่ายามกลางเว็นบัดอันปวดถ่ายบัด
เออ เถื่อเจ็บท้องเจ็บไส้มา
โอ้จักสิแล่นไปทางใดแล่นเข้าไปแถวแปลนๆนี่โอ้
มีแต่ป่า ไปแล้วบ่โอ้
ยเนาะก็คือแต่กี้บ่ไคเนาะ
พังเบิ่งผู้สิขุดก่อนผู้ขุดมีแฮงจักหน่อยก่อน <laughs> ก็ขุดสร้างแล้ว
โอ้ ผู้ผู้สิขุดให้อันนั้น
ให้ผู้สิขุดก่อนดีขึ้นแหน่ก่อน
ดีขึ้นก่อนเนาะ <laughs> จะว่าว่าไปขุดอีกบัดไข่แตกขึ้นมาอีกโอ้ยแฮ่งสิเป็นหนักกว่าเก่าแล้วบัด
ก็สิบ่ปานใดดอกห้องน้ำมันบ่ได้ลึกถึงน้ำบ่ถึงน้ำเราก็ขุดแค่สองปอกก็ซื่อมันก็บ่ได้ลึกปานใด
โอ้มันก็บ่ได้เลิกปานใดเนาะ
โดย
อาโอ้เพิ่นซื้อเขามาให้วานนี้บ่ไม้น่ะ
เอาหญ้ามุงเอาก็ โดยซื้อมาวานนี้ไม้เกาะนี่แหละ
อ๋อ
เกาะต่อออกหน่อย
เอามาเกาะให้แนวนี้อืม
ก่อต่อออก
เพิ่นสิต่อออกมา
โดย
อาจสิต่อใส่กับ
เดเท้าแล้วเศร้าคักแล้วบ่
ตัวนี้เลยเนาะอ่านี่ไม้วางเพิ่นนำหาจักเส้นรวมทั้งเบิด
สิบอันนี้สิบเซน
อ๋อไม้เส้นนี้สิบเส้น
เส้นละเท่าไหร่ก็เส้นละเจ็ดสิบซะบ่เนาะเส้นละเจ็ดสิบหนึ่งนะนี่
โอ้เส้นละเจ็ดสิบอืมเส้น ไม้แป้นนี่ได้จ้ะแผ่นจักพันมาเนี่ย
เส้นละเจ็ดสิบด้วยนี่ อันนี้เก้าสิบบ่เฮ้ย
เก้าสิบโอ้เขาไม่ได้ขายเป็นเม็ดบ่จ้ะ
ฮึเป็นแผ่น
เป็นแผ่น
แผ่นเก้าสิบอันนี้เจ็ดสิบ
อือ
ใครก็อยู่พูด
โอ้แผ่น
ใครก็ตัวซื้อตัวก่อนเนาะ
อันนี้เจ็ดสิบอันนั้นเก้าสิบเนาะ สิบแผ่นบ่
ตัวซื้อตัวก่อนเป็นเม็ดบ่เฮ้ย ซื้อตัวก่อนเป็นเม็ดอันนี้แผ่น
เป็นเม็ดแต่ก่อนเนาะ โอ้อันนี้ได้จ้ะ ไม้ตัวนี้
อันนี้แสนห้าอันนี้
แผ่นละแสนห้า โอ้แผ่นละแสนห้าสิบห้าแผ่นบ่
แผ่น สิบแผ่นบ่สิบสามสิบห้า
สิบห้าแผ่นอืม
อันนี้สิบห้า
สิเอามาอัดทางเทิงมันนี่บ่
อัดแล้วเขาก็ออกแล้วเขาก็อัดแล้วแล้วก็เออเอาใส่ตัวนี้น้ำนี่ใส่ตัวนี้มาพอพ้นตกแล้วมันสาดดิ
เออ อ๋อเปลี่ยน
มันได้แต่ตัวใหม่ที่ที่น้องอ้อมซื้อให้นะมันบริสาดแต่ตัวเก่านะมันพ้นตกมือน่ะเปียกเบิดบ่นอนค่ะ
เปลี่ยน อ๋อ
มันมันสาดเข้าหั่นเด้
อ๋อฝนตกแล้วมันสาดขาวแล้วมันเปียกเนาะตัววังตัวนั้นมัน
ตัวที่อันน้องอ้อมซื้อให้น่ะบ่ได้สาดมันยังใหม่เด้
โน่นมันยังอันนั้นอยู่
ตัวเก่านี่ล่ะสาด
ก็สิเอาตัวนี้มามุมาแอม
แอมน้ำตะกี้ ได้แล้วก็เอาตัวนี้ออกน้ำมาแอมทางนี้
อ๋อเอามาแอมทางนี้เนาะ แล้วมื้อใดเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะน้องอ้อมจึงจะพาพ่อแม่ปะ
มาแอมตัวนี้ เออมือในไปเฮ็ดแกงมาเบิ่ง
ลงเขามาเบิ่งเนาะ <laughs> มาเบิ่งนำกันว่าจะ
จังขามมาเบิ่ง
ใหญ่ขึ้นส่ำใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
จักมือใดแหละสิได้เฮ็ด
เออ อันผู้อันนี้ก่อนเนาะผู้เฮ็ด
ไผก่อน
ไข่แหน่ก่อนเนาะ
ก็ดีใจได้ใหญ่อีกหน่อยหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวน้องอ้อมก็จะ ขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้สบายด
เออ สบายดี ี
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปน้องอ้อมเนาะน้องอ้อมก็ฝากน้องอ้อมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เนาะช่วยติดตามน้องอ้อมเบิ่งความเจริญเติบโตของช่อง YouTube น้องอ้อมว่าจะเฮ็ดฮอดไสเนาะน้องอ้อมก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจน้องอ้อมก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี